บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด รวมกับบริษัทปตทจำกัดมหาชน ได้เริ่มทำการทดสอบการใช้น้ำมันเชื้อเพลิง ที่ผสม เอช วี โอ น้ำมันไบโอดีเซลเจเนอเรชันใหม่ สังเคราะห์จากน้ำมันพืชใช้แล้ว ซึ่งจะสามารถช่วยลดการปล่อยก๊าซ ซี โอ ทู ได้สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยนำมาทดสอบกับรถบรรทุก Isuzu Elf ของบริษัทมณฑลสปอร์ตจำกัด บริษัททำธุรกิจขนส่งชั้นนำของประเทศไทย ภายใต้สภาพการใช้งานจริง จากการตรวจเช็คล่าสุดที่ระยะวิ่ง ห้าพัน กิโลเมตร ยังไม่พบปัญหาหรือความผิดปกติแต่อย่างใด ซึ่งการทดสอบในครั้งนี้เป็นไปตามนโยบาย ส่งเสริมโซลูชันอันหลากหลายสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน และคาดว่าจะเสร็จสิ้นในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีซูซุเชื่อว่าโครงการนี้จะมีส่วนช่วยทำให้ประเทศไทยเข้าสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนได้ โดยสร้างผลกระทบน้อยที่สุดต่อโครงสร้างพื้นฐานทางพลังงาน รวมถึงเครือข่ายการคมนาคมไทย กลุ่มอีซูซุสนับสนุนกองทุนวิจัยวิศวกรรมศาสตร์จุฬา อีซูซุต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบหก ส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ และการพัฒนาความรู้ผ่านกระบวนการวิจัยด้านเทคโนโลยียานยนต์ มิสเตอร์ทาคาชิฮาตะ ประธานกรรมการมูลนิธิกลุ่มอีซูซุและกรรมการผู้จัดการ บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด พร้อมด้วยคณะผู้บริหารอีซูซุมอบเงิน สองแสน บาท ให้แก่คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบหก เพื่อสนับสนุนกองทุนวิจัยวิศวกรรมศาสตร์จุฬาอีซูซุซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ และการพัฒนาความรู้ผ่านกระบวนการวิจัยด้านเทคโนโลยียานยนต์ โดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิทยา วรรณสุโภประสิทธิ์ คณบดีเป็นผู้รับมอบ รถอเนกประสงค์ใหม่ Isuzu Mu X The Next Peak เลือกผลิตภัณฑ์ยาง Bridgestone Dueler เอช ที หกแปดสี่ ที่พัฒนาขึ้นเพื่อรถกระบะอเนกประสงค์และรถ เอส ยู วี โดยเฉพาะมาพร้อมกับสมรรถนะการยึดเกาะถนน ควบคุมแม่นยำ พร้อมให้ความนุ่มสบายในการขับขี่ แข็งแกร่งและทนทาน ได้รับเลือกให้เป็นยางล้อมาตรฐาน โดยใช้ยางขนาดขอบ ยี่สิบ นิ้ว เพื่อเติมเต็มประสบการณ์การขับขี่ และความปลอดภัยตลอดการเดินทาง